สวัสดีครับ คุณผู้ชมกำลังอยู่กับผมนะครับเดชากร ในรายการสรุปข่าวราคาทองคำวันนี้ ประจำวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ ตอนนี้เช้าตรู่ราคาสมาคมยังไม่เปิดนะ ผมขอสรุปราคาเมื่อวานก่อนนะครับ เพราะเมื่อคืนเนี่ยราคาทองขึ้นนะครับ แล้วก็แรงด้วย เดี๋ยวมาเทียบดูกันครับจากราคาเมื่อวานเนี่ย ทองคำแท่ง เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะของเมื่อวานวันที่เก้าเนี่ยที่มีการประกาศไปสามครั้ง ราคาขายออกเนี่ยปิดไปที่ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้อคืนปิดไปที่ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทครับ ในขณะที่ราคาทองรูปพรรณ ขายออกปิดไปที่ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท และ รับซื้อคืน สองหมื่นแปดพันสามสิบ บาท อาจจะไปเร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเมื่อวานเราก็คุยภาพนี้กันไปแล้ว ราคาย้อนหลังเนี่ยก็คงจะชี้ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังเห็นเหมือนเดิมนะ ทั้งทองแท่งและรูปพรรณเนี่ยมันเท่ากันตั้งแต่ การประกาศครั้งแรกของเมื่อวาน นะครับ เพราะว่าตัวทองโลกก็ไม่ได้ไปไหนประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เหรียญ ค่าเงินบาทก็นิ่งๆนะประมาณ สามสิบเอ็ดบาทสี่สิบ สตางค์ แต่เมื่อคืนอย่างที่เห็นในรูปนะครับ หลัง หกโมงเย็น ครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นมาเนี่ย มีแรงซื้อนะครับ เพราะก่อนหน้านี้นะครับประมาณสักบ่ายสามโมงเนี่ยมีแรงขายลงมาก่อน จาก หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญเนี่ยกลับมาซื้อกันช่วงหลัง หกโมงที่ประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ เหรียญแล้วก็ไล่กันมาโดยตลอด นะครับ ปิดกันไปที่ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญสำหรับเช้าวันนี้นะครับ อ๋อประทานโทษฮะ จุดสูงสุด หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เหรียญ ปิดไปสำหรับช่วงเช้าประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบห้า สี่สิบหก เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐ อะไรที่ทำให้ทองขึ้น ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังว่าช่วงนี้เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์ครับที่ หลายๆวันที่ผ่านมาเนี่ยทั้งฝั่งนักวิเคราะห์ นักข่าว นักการตลาด นักกลยุทธ์เองเนี่ย ก็มองไปที่ correlation หรือค่าเบต้าหรือความสัมพันธ์นะของ ยู เอส ดอลลาร์กับทองคำนั่นแหละ ซึ่งเมื่อคืนเนี่ยก็ชี้ชัดแล้วครับว่า ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยเจอแรงเทขายทำกำไรจากตลาดค้าเงินฮะ เขาพยายามที่จะไปต่อนะครับ ก็คือแข็งค่าต่อเนี่ยยืน เก้าสิบสามจุดหก แต่ไม่ได้ครับ คราวนี้เจอแรงเทขายทำกำไรละ สอง ช่วงด้วยกัน แต่แนวรับที่สำคัญเนี่ยไม่ใช่ เก้าสิบสามจุดสอง นะ มันเป็น เก้าสิบสาม ถ้วนนะครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้มันย้ำๆอยู่หลายรอบเหมือนกัน เนี่ยเราก็ต้องดูตัวนี้เป็นหลักนะครับ แต่ เก้าสิบสามจุดสองศูนย์ ก็ไม่ใช่ไม่สำคัญครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าดูด้วยตาเปล่าวันนี้สั้นๆช่วงเช้านะครับ ถึงบ่ายก่อนที่ตลาดยุโรปจะเปิดเนี่ย เก้าสิบสามจุดสอง กับ เก้าสิบสาม worst case ก็ เก้าสิบสองจุดแปด เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่า อันนี้ทองมีโอกาสไปต่อครับ คุณผู้ชมคุณผู้ฟัง นะครับ นั่นคือภาพรวมของเมื่อคืนกับ ยู เอส ดอลลาร์ก่อนนะ ทีนี้ ยู เอส ดอลลาร์มันก็สัมพันธ์กับค่าเงินบาทด้วย ปรากฏว่าแข็งค่าครับ ถ้าใครติดตามนะรายการมาโดยตลอดเนี่ยคุณผู้ชมจะสังเกตเห็นอย่างนึงเห็นไหมฮะ เมื่อไหร่ที่ ยู เอส ดอลลาร์แข็งค่าสำหรับช่วงนี้นะ ค่าเงินบาทที่ควรจะอ่อนเนี่ยจะเจอแรงขาย ซึ่งไม่อ่อน พอไม่อ่อนช่วงนั้นทองถูก นะครับค่าเงินบาทเนี่ยก็ต้องมองว่า เอ่อแทนที่จะเราก็ได้ทองราคาหนึ่งนะ เพียงแต่ที่เร็วไว้เมื่อคืนเนี่ยพอ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่า ค่าเงินบาทแข็งเร็ว แข็งเร็ว กลับกลายเป็นว่าถ้าเขาอ่อนอยู่ต่อเนี่ยสักสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบตังค์ยืนพื้นนะราคาทองจะแพงกว่าเดิมอีก เห็นไหมครับว่าตอนนี้ มันเหมือนกับว่าค่าเงินบาทเนี่ยธีมเนี่ยหรือในช่วงเนี่ย อ่อนค่าเร็วประทานโทษแข็งค่าเร็วเออ แต่อ่อนค่าช้านี่คือสิ่งที่ผมจะได้เรียนให้คุณผู้ชมฟัง ซึ่งมันเสียเปรียบสองอย่างครับเวลาทองขึ้นเนี่ย ถ้าแข็งค่าเร็วแบบนี้เขาจะแพงคือออกตัวกันลำบาก ในขณะที่นะ เวลาทองลงมาเนี่ย นะ เพราะว่า ยู เอส ดอลลาร์เขาเนี่ยแข็งค่าขึ้นเนี่ย บาทก็อ่อนช้า นะครับจริงๆอ่ะจุดที่เขาอ่อนจะช้ามันเป็นจุดได้เปรียบในการซื้อแต่มันออกตัวลำบาก อันนี้คือประเด็นของมันแต่ก็ในตลาดค้าเงินมันก็เป็นแบบนี้แหละครับ รอดูอีกทีนึงในช่วงแปดโมงเช้าว่าจะเป็นยังไงต่อ เพราะว่าการแข่งค่าเร็วๆแบบนี้มันต้องปรับแนวรับแนวต้านกันใหม่อีกนะครับประมาณสามสิบเอ็ดบาทยี่สิบตังค์ถึงสามสิบเอ็ด สามสิบตังค์กรอบแคบ กรอบกว้างที่ใช้กันในระหว่างวันตอนนี้ปรับไปที่สามสิบเอ็ดบาทนะครับสามสิบห้าสตางค์นะครับ ถึงสามสิบเอ็ดบาทสิบห้าสตางค์ค่าเงินบาทแข็งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะเพราะ ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าครับ เนี่ย ยู เอส ดอลลาร์อ่อนค่าแล้วเนี่ยจะอ่อนต่อไหมเดี๋ยวเราไปว่ากันต่อเพราะแน่นอนครับเมื่อคืนก็มีข่าวกระทบกัน พอสมควรทีเดียวนะครับไม่เว้นแต่ตลาดหุ้นนะครับพาดหัวมาเนี่ย หนึ่งดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์สหรัฐนะ ปรับตัวบวกครับ ขึ้นมาสี่ร้อยจุดก็พาดหัวข่าวได้เห็นนะครับ ในหุ้นกลุ่มเทคเนี่ยก็ดีเลยนะครับที่ปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่เมษาอันนี้ก็พาดหัวมาแบบว่าก็ ขายข่าวได้ นะครับ เพราะว่านักลงทุนเนี่ย buy the dip คือย่อแล้วซื้อ แต่เมื่อวานคุณผู้ชมดูนะมันจะเป็นอีกข่าวหนึ่งเขาบอกว่า ซื้อกองทุนซื้อจนหมดพอร์ต เลยแย่งกันออก พอออกแล้วลงมาในหาจุดต่ำสุดเนี่ยนักลงทุนไม่รู้ว่าจุดต่ำสุดอยู่ตรงไหน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็น buy on dip คืออะไรเก็งสั้นในวัน ขึ้นก็ได้ลงก็ได้ อย่างน้อยที่สุดก็ต้องรอดูอาทิตย์หน้าในการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนี่วิเคราะห์ไปหน่อยนะฮะ ว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจต่อหรือเปล่า ที่ตลาดกำลังรอจังๆอยู่ช่วงนี้นะครับ นั่นคือภาพรวมของ ดัชนีตลาดหุ้นดาวโจนส์ นะครับ ซึ่งเราจะได้เห็นได้ว่าตั้งแต่ ช่วงเช้าเป็นต้นมาเนี่ยดัชนีดาวหุ้นหุ้นดาวโจนส์ที่เป็นฟิวเจอร์ที่มีเทรดกันตลอดทั่วโลกเนี่ยซึ่งราคามันเอามาดูได้ใช่ไหม มันเริ่มขึ้นจริงๆเอาประมาณจากช่วงบ่ายบ่ายโมงที่ตลาดยุโรปเปิดแล้วก็ไล่มาโดยตลอดนะครับ ก็ขึ้นมาราวๆสักอย่างที่เขาบอกประมาณ สี่ร้อย เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์สหรัฐโดยประมาณ หุ้นขึ้นทองขึ้นต้องมีตัวหนึ่งฮะที่เสีย นะครับนั่นก็คือ ยู เอส ดอลลาร์ครับ เขาบอกว่าทองแข็งแกร่งหลังจากที่ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยอ่อนตัวลงถูกไหม และให้จับตาการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐ ประทานโทษธนาคารกลางแห่งชาติยุโรป ซึ่งโดยปกติเราแค่พาดหัวข่าวในช่วงนี้ แล้วก็ไปวิเคราะห์กันช่วงสายนะ สิบโมง สิบเอ็ดโมง แล้วก็ช่วงเย็นต่อเนี่ย แต่ว่าพาดหัวข่าวนี้มันมันขาดใจความสัมพันธ์ไป ก็เลยต้องเอาเชิงลึกมาหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวค่อยไปวิเคราะห์ลึกๆกัน ตอนช่วงสายเช่นเดิมนะ พาดหัวข่าวที่สำคัญเลยเนี่ยนะครับที่ทำให้ยูเอสดอลลาร์ลงมา สองเปอร์เซ็นต์ เมื่อคืนเนี่ยเพราะว่าบูมเบิร์กนะรายงานของบูมเบิร์กนะครับก็คือสำนักงานสำนักงานสำนักข่าวนั่นแหละ เหมือนบ้านเราก็จะเป็นไทยรัฐในเร็วอะไรพวกนี้นะครับ เขาก็บอกว่า projection เนี่ยที่เปิดเผยต่อสาธารณะเนี่ยในเรื่องอัตราเงินเฟ้อของธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปเนี่ยนะ นะครับที่มันออกมาเนี่ยนะครับของบูมเบิร์กนะ เขาบอกว่าเมื่อเทียบกับเดือนที่มิถุนาที่ผ่านมาเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อย พอเปลี่ยนแปลงเพียงเล็กน้อยเนี่ยนะครับแน่นอนนะที่เขาบอกพาดหัวข่าวว่าค่าเงินยูโร gain ก็คือขึ้นเนี่ยนะครับเนี่ยตัวนี้เห็นไหมฮะ ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยปรับตัวลงนะหลังจากสี่อาทิตย์ที่ขึ้นมาเนี่ย เพราะว่ายูโรแข็งค่าแข็งค่าจากเนี่ยเมื่อสักครู่เลยครับนะใจความเมื่อสักครู่เนี่ยว่า projection เนี่ยนำเสนอจากรายงานของสำนักงานข่าวแล้วเนี่ยเขาบอกว่า projection ของอัตราเงินเฟ้อในส่วนของยูโรไม่ได้แตกต่างคือไม่ได้ขึ้น เงินเฟ้อไม่ขึ้นยูโรก็ต้องแข็ง แข็งขนาดไหนก็แข็งแท่งเล็กๆแท่งนี้ ไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ จริงๆมันต้องชี้ไปที่แท่งนี้แท่งเดียวนะ ยูโรแข็งเห็นไหมครับจะเห็นทันทีว่ายูโรล่าเนี่ยอ่อนเนี่ยก็แท่งนี้ทันทีเป็นแท่งแดงๆแท่งสีเขียวคือขึ้นแท่งแดงๆคือลงเนี่ยสำหรับท่านที่เพิ่งเรียนรู้ candlestick นะส่วนท่านที่อยู่มานานก็จะเข้าใจละ นะครับอ่ะเห็นไหมครับ มียูโรแข็งอยู่เจ้าเดียวเหรอเปล่าครับ มีอีกเจ้าหนึ่งที่แข็งค่าด้วย ก็คือค่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงในรูปที่เรียนคุณผู้ชมมา ก่อนหน้านี้สัญญาณการกลับตัวขึ้นเนี่ยต้องบอกว่าเป็น bull trap นะครับ เขาเรียกว่าโดนทำลายไปเรียบร้อย แต่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ ตลอดจนเมื่อวานที่ผ่านมาด้วยมันฟอร์มตัวขึ้นอีกครั้งหนึ่งครั้งนี้นะครับสัญญาณนี้ปรับตัวขึ้น นะครับก็คือเป็นถูกต้องนะครับก็คือเป็น bullish convergence divergence ที่ ปรับตัวขึ้นถามว่าปรับตัวขึ้นจากปัจจัยพื้นฐานที่เข้ามาไหมอันนี้สำคัญ คำตอบคือไม่เพราะอะไร ต้องย้อนกลับไปดูอย่างที่เรียนคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านว่าเงินปอนด์สเตอร์ลิงเนี่ยเขาปรับตัวลงมาจาก Brexit ถูกไหมครับ Brexit ที่บอกว่า no deal no deal คือออกมีเขาเรียกว่า เอ่อ มีความเป็นไปได้ว่าจะออกโดยไร้ข้อตกลงกันตลาดไม่เคยเจอเนี่ยผมพูดสรุปให้นะครับคือมีความกังวล นะครับเพราะฉะนั้นเลยอ่อนค่ามาโดยตลอด ทีนี้เขาปรับตัวมาแข็งค่านี่ตกลงกันแล้วเหรอยังครับ มันเป็นแค่อย่างที่ผมได้เรียนไปนะเป็นแค่ตลาดค้าเงินไง ทุกๆครั้งที่มีการปรับตัวลงเนี่ยแรงๆนักค้าเงินก็จะเข้าไปซื้อเพื่อเก็งกำไรกัน ลงอีกก็ซื้ออีกเห็นไหมครับมันก็แล้วแต่ช่วง ลงแรงๆก็จะมีการไปซื้อกัน ลงแรงๆมีการไปซื้อกันแล้วพาไปขายเห็นไหม คล้ายๆ ยู เอส ดอลลาร์ที่อ่อนค่านะ มันจำเป็นต้องซื้อต้องใช้อยู่ในตลาดค้าเงินก็มีครับ วันนั้นอาจจะเป็นการพักฐานรอบหนึ่ง พักสักขนาดไหนก็ไปดูแนวต้านที่สำคัญเนี่ยเดี๋ยวจะไปดูต่อสำหรับค่าเงินปอนด์ก่อน หนึ่งจุดสาม อ่า หนึ่งจุดสามศูนย์ หนึ่ง แล้วกันตัวเลขกลมๆนะ หนึ่งจุดสาม นะ หนึ่งห้าศูนย์ อย่างเงี้ยนะของปอนด์เนี่ยอาจจะเป็นในธีมนี้ก็ได้ครับคุณผู้ชมนะอาจจะขึ้นไปต่ออ่า แต่แนวโน้มหลักอย่าลืมแนวโน้มหลักนะครับคือยังเป็นขาลงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็นภาพแบบนี้ สิ่งที่ผมจะชี้ให้ดูมันก็คือสะท้อนมาให้เห็นแบบเนี่ยกรอบแบบนี้ใช่ไหมขึ้นไปแล้วลงเนี่ยมันก็จะเป็นภาพแบบนี้ครับ อ่าถ้าดูด้วยรูปจะเข้าใจง่ายมากกว่านี่คือตลาดครับ ในตลาดค้าเงินก็จะเป็นแบบนี้เหมือนยูสล่าไหมฮะจากรูปที่แล้วก็เหมือนกัน โดยแนวโน้มหลักนู่นสิบห้าตุลานู่นนะครับกว่าจะออกกันได้ระหว่างทางถ้าตกลงกันได้ปอนด์จะกลับมาแข็งค่าเพราะนักลงทุนเชื่อเชื่อมั่นและค่าเงินปอนด์ก็ถูกลงมาเยอะถูกไหมฮะ แต่ตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้ไม่ใช่ว่าปอนด์จะกลับมาแข็งค่าเลยไม่ใช่ว่ายูโรจะกลับมาแข็งค่าเลยและจะทำให้ยูสล่าอ่อนค่าเลยไม่ใช่ มันเป็นเพียงแค่การ rebound ระยะสั้น บวกกับการคาดการณ์ของตลาดโดยรายงานของ Bloomberg เองบอกว่า อัตราเงินเฟ้อ มาของยุโรปเนี่ยน่าจะไม่ต่างจากมิถุนา ถามว่าของจริงคืออะไรคืนนี้ประชุมครับ อย่าเพิ่งนอนใจสิ่งที่ผมเรียนคุณผู้ชมเนี่ยอย่าเพิ่งนอนใจว่าเออยูเอสดอลลาร์เนี่ยมาแล้วล่วงแล้วนะครับเพราะเราก็รู้อยู่ยูเอสดอลลาร์เนี่ยจริงๆทรงอะนะครับควรจะพูดได้ง่ายในใจเราควรจะพังถูกไหมพิมพ์เงินออกมาไม่สำรองทองคำแต่ถามว่าประเทศอื่นเขาพิมพ์เงินไหมอะพิมพ์ยุโรปพิมพ์เงินไม่มีมี คิว อี ยุโรปไงญี่ปุ่นทำไหมทำเห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่ายูเอสดอลลาร์ ประเทศเดียวแต่ว่ายูเอสดอลลาร์สหรัฐเนี่ยทำโฉงฉางและก็เยอะที่สุด และเรียนย้ำทุกครั้งนะครับ พังแน่แต่สกุลไหนล่ะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้อยู่อะพังฮะ พังแน่แล้วสกุลไหน ถ้าสมมุติว่ายุโรปพังก่อน ญี่ปุ่นพังก่อน แล้วคุณผู้ชมว่าเงินหนีออกจะเข้าที่ไหนล่ะครับ คงไม่เข้าค่าเงินบาทแหละ ส่วนหนึ่ง อาจจะส่วนหนึ่งนะ เล็กๆ เขาก็ต้องหนีไปที่ยูเอสดอลลาร์สิครับ ถูกไหมครับว่าเกมยาวเนี่ยคุณผู้ชมเหมือนเดิมนะครับ ใครพังก่อนแพ้นะฮะ วิ่งมาราธอนนะ ไม่ใช่วิ่งร้อยเมตรนะฮะ เชื่อผมเถอะนะ วิ่งร้อยเมตร คนเข้าที่หนึ่งชนะ แต่วิ่งมาราธอนฮะ คนเข้าที่หนึ่ง หรือคนเข้าเส้นแบบว่าที่สิบที่ยี่สิบได้รับการยกย่องเหมือนกัน แต่ผู้แพ้คืออะไร ดี เอ็น เอฟ นะครับ ตามทันไหม ดี เอ็น เอฟ คือ do not finish คือไม่ได้เข้าเส้นไงใครแพ้ก่อนเนี่ย ตลาดจะไปจับเกมเนี้ย endurance วิ่งระยะยาวอ่ะ ห้าสิบโล ร้อยโลเนี่ย สองร้อยโลเนี่ย ใคร ดี เอ็น เอฟ ตายก่อนนะครับ ทีนี้เนี่ย ถ้าสมมุติว่าพังก่อนเนี่ย เงินมันจะไหลเข้าไปสู่อีกสกุลหนึ่ง ผมเลยยกตัวอย่างว่าถ้ายุโรปพังสมมุติ ยูเอสดอลลาร์ก็แข็งได้ก็ไม่ใช่ไม่พังเห็นไหมใครพังก่อนแพ้ เขาก็เลยต้องยื้อกันต่อสุดเกมเลย ทีนี้พอยุโรปแข็งค่ามาคุณจะเห็นทันทีว่ายูเอสดอลลาร์ก็อ่อนค่าตามเนี่ยความสัมพันธ์ของมันเนี่ยยุโรปค่าเงินยูโรกับค่าเงินยูเอสดอลลาร์มันก็มี correlation หรือ beta ค่าความสัมพันธ์ของมัน ก็สูงเช่นเดียวกันสำหรับคู่นี้ อ่อนตัวลงมาครับ เก้าสิบสามจุดสอง ที่เห็นในรูป อย่างที่เรียนไปเห็นไหมครับ แนวรับสำคัญจะเป็น เก้าสิบสาม worst case scenario จะอยู่ที่ เก้าสิบสองจุดแปด นะระหว่างวัน วันนั้นเนี่ย มันจะแบบว่าเกิดขึ้นได้เลยคือมันจะขึ้นต่อเลย อ่ะโอเค เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ว่ายุโรปแข็งค่าแล้ว เดี๋ยว ยู เอส ดอลลาร์จะร่วง มันก็ร่วงได้นะครับเนี่ยในระหว่างวันนี้นะเห็นไหมจะเป็นแบบนี้ หรือร่วงต่อลึกๆเลยได้ไหม ได้นะก็จะเป็นแบบนี้ อยู่ที่ว่าเขาจะขายต่อกันหรือตลาดมองว่า เออ มัน มันแพงอยู่ไง ตอนนี้แพงก็ขายต่อ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เขามองว่าถูกก็จะเป็นแบบนี้ เพราะแนวโน้มหลักตอนนี้คือนะครับ ปอนด์อ่อนค่า ค่าเงินปอนด์อ่อนค่า เพราะ Brexit ไง ยังตกลงกันไม่ได้ ซึ่งในส่วนของยุโรปเองเนี่ยนะครับ คืนนี้มันจะงวดเข้ามา มัน มันจะไม่ใช่ภาพไซด์เวย์แล้วนะ ถ้าสมมุติว่ามีปัจจัยมากระแทกอย่างเช่น ยืนยันรายงานเนี่ยผลการประชุมนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปคืนนี้นะ ยืนยันว่าอัตราเงินเฟ้อเนี่ยน้อยกว่า หรือเท่ากับเดือนมิถุนาแน่นอนแข็งต่อ ยู เอส ดอลลาร์ก็มีโอกาสร่วงต่อนะ เก้าสิบสองจุดแปด มันก็จะเป็นจากเคสที่เดี๋ยวเขียนตัวเลขไว้ให้ดูแล้วกันนะ เคสที่หนึ่งอย่างเงี้ย เคสที่สองอย่างเงี้ย เคสที่สามแบบเนี้ย ถ้าอัตราเงินเฟ้อเท่าเดิมยุโรปแข็งค่า กรณีที่สามจะเกิด แต่ถ้าเขาบอกว่าเฮ้ยจริงๆไม่ใช่นะ อัตราเงินเฟ้อสูงไปแล้ว เราก็ต้องนั่งดูว่าเราก็ต้องนั่งดูว่าเขาจะพูดแบบไหนเดี๋ยวผมติ๊กตัวที่สามเพราะว่าถ้าผมเป็นนะคุณลากาดนะครับ ก็คือประธาน ผมจำชื่อเขานะคริสตินลากาดเออประธานธนาคารกลางแห่งชาติของยุโรปมาต่อจากคุณมาริโอดากรีถูกไหมคืนนี้ก็ต้องแถลงข่าวนะครับเป็นเป็นเป็นคุณผู้หญิงนะ แล้วก็เอ่อต้องบอกถ้าถ้าถ้าผมผมเป็นธนาคารกลางแห่งชาติอยู่ของยุโรปก็ต้องพูดยังไงเอ้ยอัตราเงินเฟ้อยังน้อยอยู่เห็นไหม ก็ต้องพูดแบบนี้สิเพราะถามว่าทำไมก็เราจะพิมพ์พิมพ์เงินเพิ่มไง ถ้าบอกว่าอัตราเงินเฟ้อสูงแล้วคุณจะพิมพ์เงินเพิ่มเละเลยครับคราวนี้ค่าเงิน เนี่ย เคสของกรณีที่สามารถยูเอสดอลลาร์อาจจะย่อและทองอาจจะขึ้นมันเลยเป็นไปได้มากครับสำหรับนะเช้านี้จนถึงบ่าย และต่อเนื่องไปถึงเย็นนี้อันนี้ว่ากันไปก่อนเลย นะครับจะได้วิเคราะห์กันสั้นๆเพราะว่าเดี๋ยวว่าตอนเจ็ดโมงในตลาดมาเนี่ยคงได้เจอกันอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยธีมตอนนี้เห็นไหมราคาเลยขยับขึ้นมาเมื่อคืน นะครับสำหรับใครที่ได้หนึ่งสองเก้าห้า หนึ่งเก้าสองห้าสินะครับ หนึ่งเก้าสองห้าก่อนหน้านี้นะขายแล้วออกไม่ได้ก่อนหน้านี้ฮะ กับหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ในนี้ดีหน่อยออกช่วงไหนก็ได้นะครับเพราะว่าต้นทุนระดับนี้โอเคอย่างเงี้ย มันก็ว่ากันที่แนวเดิมแล้วฮะ ถามว่าทำไมก่อนหน้านี้เกิดสัญญาณการกลับตัวขึ้น อาร์ เอส ไอ แถวแถวเจ็ดสิบเห็นไหมตัวนี้ก็เหมือนกันนะมีสัญญาณกลับตัวขึ้น bullish convergence divergence เนี่ยตอนนี้ อาร์ เอส ไอ ก็ใกล้ๆแล้วเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นนะครับถ้าให้จบรอบเลยก็เหมือนเดิมนะครับ ผมคงไม่ชวนคุณผู้ชมไปถึงหนึ่งเก้าแปดห้ามันเหมือนเป็นความหวังครับมันเกิดขึ้นได้ไม่ได้ฮะ ยูโรต้องแข็งมาก ยู เอส ดอลลาร์ต้องหลุด เก้าสิบสองจุดแปด และไปทดสอบประมาณ เก้าสิบสองจุดสี่ กับ เก้าสิบสอง ถ้วนครับ นะ ถึง เก้าสิบสอง ถ้วนแบบนี้ครับถึงจะได้เห็น หนึ่งเก้าแปดห้า นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาว่าจะจะในวันถึงบ่ายก่อนเนี่ย ก็คงบอกคุณผู้ชมเหมือนเดิมเนี่ยเมื่อคืนหนึ่งเก้าห้าศูนย์นะใครที่ออกไม่ทันผมว่าให้หนึ่งเก้าสี่ห้านี่แหละ กับหนึ่งเก้าห้าห้าเหมือนเดิมเลยครับเล่นสั้นในวันก็ประมาณนี้ กรอบเดิมฮะ ทีนี้เนี่ยธีมเป็นยังไงช่วงเช้าเขาอ่อนอยู่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยก็ต้องรอดูว่าเออ เก้าสิบสามจุดสอง เนี่ยเขาหลุดไหมถ้าหลุดแล้วนะครับหรืออ่อนค่าแล้วเนี่ยอยู่ที่เก้าสิบสามเนี่ยจะได้เห็นประมาณหนึ่งเก้าห้าศูนย์ หนึ่งเก้าห้าห้าครับ อันนี้ก็เหมือนเดิม และในวันเนี่ยยังไม่ถึงช่วงการประชุมเนี่ยผมก็ยังมองว่าอ่ะเดี๋ยวสักพักหนึ่งใครที่ นักลงทุนต่างๆทั่วโลกก็คิดแบบเดียวกันนะช่วงนี้ไซด์เวย์แล้วรอไปดูผลการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปที่จะเป็นยังไง วันเซนเนี่ยไซด์เวย์ระหว่างวันก็ยังมองกรอบแคบ นะครับเหมือนเดิมหนึ่งเก้าสองห้า หนึ่งเก้าสี่ห้าหรือหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์ หนึ่งเก้าห้าห้า แต่ในช่วงกลางคืน แน่นอนครับมาแน่นอนนะหกโมงเย็นก็มาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้คลิปช่วงเย็นอาจจะเร็วนิดนึงนะครับอันนี้ก็ฝากติดตามหน่อยแล้วกันนะเพราะว่า หกโมงสี่สิบห้าเนี่ยเขาจะคุยกันเรียบร้อยแล้วทุ่มครึ่งก็ประกาศตัวเลขเราอาจจะต้องวิเคราะห์กันลึกๆหน่อย นะครับเบื้องต้นในวันไซด์เวย์มีกำไรก็พยายามออกฮะและมือเปล่าไว้ สำหรับทองคำแท่งออนไลน์หรือคนที่ซื้อ spot นะครับ แล้วรอดูเผยตัวครับ รายงานหรือนโยบายทางการเงินของ อี ซี บี เพื่อไล่อัตราเงินเฟ้อและ การ stimulus หรือกระตุ้นเศรษฐกิจนะ ถ้าผมเป็นคุณลาอากาศก็ย้ำอีกครั้งหนึ่งผมก็ต้องบอกว่าอัตราเงินเฟ้อควรจะต่ำสิ แล้วพอผมจะได้พิมพ์เงินเพิ่มเนี่ยแต่เนื้อแท้เป็นยังไง เราก็ไม่รู้ว่าจริงหรือไม่จริงถูกไหมคือมันแค่แค่ตัวเลขทางการคำนวณและทฤษฎีอะครับ เหมือนที่คุณเจอโรมพาวเวลใช้คำว่า average inflation น่ะ มันพยายามออกเสียงเป็นภาษาอังกฤษมากเลยนะครับ คือจริงๆมันคือ เงินเฟ้อลอยตัวแหละพูดภาษาชาวบ้านน่ะ ก็เอาค่าทฤษฎีมาแถลงข่าว คือแกพูดเป็นในว่ามันอาจจะมากกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ได้ แล้วก็ต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ได้ อันนี้ก็ไม่ผิด แต่ลองนึกถึงความเป็นจริงสิครับ เงินเฟ้อมีแต่ขึ้น ถ้าพิมพ์เงินสักขนาดนี้มันเกินกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ไปนานแล้ว สูตรของผมเองนะ ผมไม่ได้คิดคำนวณอะไรนะ ทุกๆครั้งที่หน่วยงานของธนาคารกลางไม่ว่าประเทศไหนบนโลกนะ เอาแบบ safety นะ ผมจะคูณสอง ถามว่าเงินเฟ้อ สองเปอร์เซ็นต์ ผมจะคูณสองเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ แล้วคุณไปหาผลตอบแทนให้ได้ สี่เปอร์เซ็นต์ สมมุติ อย่างเช่นก็ หกเปอร์เซ็นต์ หรือ แปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณจะได้ สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ ลบเงินเฟ้อ เงินเฟ้อ สี่เปอร์เซ็นต์ น่ะ ถ้าคุณได้ผลตอบแทนประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปีในการลงทุนแบบนี้รอด ตามทันนะครับ โดยสรุปถ้าเป็น Gold Spot ก็ sideway ในกรอบออกได้ออกนะครับ อาจจะไม่ต้องเสียดายนะ ขึ้นไปถึง หนึ่งเก้าแปดห้า นู่นนี่นั่นนะ ออกได้ออกเป็นมือเปล่าก่อนแล้วรอคืนนี้ครับ ว่าตลาดจะเผยไปทางไหนขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะครับ นโยบายทางการเงินเนี่ยมันอยู่ที่เหมือนคุณเจอโรมพาวเวลเวลาแถลงข่าวเลยครับ ขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็เหวี่ยงได้เช่นเดียวกัน ในส่วนของทองคำแท่งออนไลน์ก็เหมือนกันนะ ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วทรงเดียวกันหมดเลยนะครับ ก็คือจากที่ก่อนหน้านี้นะ แถวๆเนี่ย โลเดิมไม่ว่าจะเป็นนะครับ สองหมื่นแปดพัน นะ ห้าร้อยห้าสิบ นะ หรือต่ำกว่านี้ ใครไปได้ สองหมื่นแปดพันสี่ร้อย ถือว่าเก่งละนะครับ จับจังหวะได้นะครับ ใครไม่ได้ก็ได้ราคาแถว สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ ก็ไม่ได้น่าเกลียดนะครับ เพราะเมื่อคืนเนี่ยดูด้วยตาเปล่าก็ประมาณ สองหมื่น นะ เช้านี้ก็ดูแล้วเปิดนะ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย แล้วกัน นะครับ ก็ขายให้ได้มากกว่านะ กรอบกำไรสัก ห้าสิบ ร้อย ร้อยห้าสิบ สองร้อย ออกได้ออก นะ พอเป็นมือเปล่ารอตลาดเผยตัวคืนนี้ว่าจะเป็นยังไง เพราะเมื่อเช้าที่ผมไปเช็คในรายงานของตัวกองทุน เอส พี ดี อาร์ เนี่ยนะครับ ที่เป็นตันเนี่ยยังไม่ออก แต่ไปดูหน่วยลงทุนในรูปแบบของ อี ที เอฟ ที่เขา trading กันแล้วเนี่ย มันเพิ่มขึ้นไม่ได้มากเลยฮะ ปัจจัยพื้นฐานยังไม่เข้า นะครับ ผมว่าเดาเนี่ย เดาๆเลย หนึ่งถึงสาม ตันอาจจะซื้อเพิ่มแค่นั้นเอง เผลอๆอาจจะไม่ได้ซื้อเพิ่มด้วย เพราะหน่วยลงทุนเนี่ย เพิ่มขึ้นแค่นิดเดียว วันภาพมันคือปัจจัยพื้นฐานของทองไม่ได้เข้านะ มัน trading กัน นะภาพผมยังมองเป็นแบบนี้อยู่ระหว่างวัน ให้ดีเนี่ยถ้าสมมุติว่าเช้าเปิดมาก็มีกำไรก็โอเคเลย trading เล่นสั้นนะส่วนมือเปล่าระยะกลางเนี่ยรอคืนนี้ก็เผยตัวจริงๆก็ต้องว่ากันที่ธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐด้วยแต่ที่บอกว่าสำหรับ trading รอคืนนี้เพราะถามว่าทำไมพรุ่งนี้เป็นวันศุกร์วันจันทร์อังคารและบางท่านก็ น้องแอดมินก็บอกว่าเขาเลื่อนนี่สิบหก สิบเจ็ดก็เดี๋ยวมาอัปเดตอีกทีในช่วงเช้าแล้วกันนะครับว่าปฏิทินจะเป็นยังไงในเรื่องของการเลื่อนประชุมธนาคารกลางแห่งชาติสหรัฐนะจากสิบห้า สิบหกเป็นสิบหก สิบเจ็ดเดี๋ยวไปดูกันนะครับเบื้องต้นเนี่ยโดยสรุปถ้าเป็นทองคำแท่งออนไลน์ก็ขายได้มากกว่า สองหมื่นแปดพันแปดร้อย แล้วกันเช้านี้ นะครับ ถ้ายังไม่มีกำไรไม่ต้องขายขาดทุนครับ นะครับอาจจะติดดอยแต่ไม่จำเป็นต้องขายขาดทุนนะครับสำหรับทองคำแท่งทองคำแท่งออนไลน์ก็เหมือนกันเพราะทองจริงๆคุณถือไว้เนี่ย อ่อนตัวลงมาข้างล่างก็ไปหาจุดซื้อเฉลี่ยถ้ามันขึ้นไปข้างบนเราก็ออกและทำกำไรเหมือนเดิม นะครับกรอบแคบระหว่างวันออกได้ออกออกไม่ได้ถือนะครับก็จำเป็นต้องถือแล้วแหละ ทีนี้บาทมันแข็งฮะผมเลย ให้กรอบราคาที่ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ไง ถ้าสามสิบเอ็ดบาทสี่สิบตังค์เมื่อวานเนี่ยคงจะเป็น สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ นะครับ บาทแข็งเนี่ยทองขึ้นมันก็ขึ้นได้ไม่เยอะอย่างที่เรียนไปเมื่อต้นคลิปนะครับเช่นเดียวกัน กับ คนที่ซื้อขายกับร้านทองใกล้บ้านนะสมาคมเนี่ย สองหมื่นแปดพันหกร้อย ที่ได้มาเนี่ยนะครับบางท่านอาจจะยังไม่เข้าแล้วทองขึ้นวันนี้ก็ไม่ต้องเสียดายครับรอบใหม่มีโอกาสเสมอ นะครับดูแล้ววันนี้ก็นะลุ้นให้แล้วกันนะ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย ประกาศใช่ไหม นี้ราคาประกาศ สองหมื่นแปดพันแปดร้อย เนี่ยคุณจะได้ราคารับซื้อคืนประมาณ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย อ่ะหนึ่งร้อยบาท นะ ก็ไม่ได้น่าเกลียดครับ ไม่ได้น่าเกลียดถ้าโชคดีเนี่ยเขาอาจจะประกาศ สองหมื่นแปดพันแปดร้อยห้าสิบ แล้วราคาขายออก สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ อันนี้โอเคเห็นไหมครับรอบของกำไรเล่นสั้น trading หนึ่งร้อยห้าสิบก็ยังพอไหวนะ นะครับได้ให้ดีผมก็เชียร์ให้ได้สองร้อยเนี่ยสมน้ำสมเนื้อนะครับแต่หนึ่งร้อยห้าสิบก็ไม่ได้น่าเกลียด ทีนี้พอเราออกก่อนมันจะขึ้นหรือมันจะลงก็ไม่เป็นไรละเพราะคืนนี้มันสำคัญครับเกี่ยวกับนโยบายการเงินออกได้สองหน้าครับ ไม่ใช่ว่า inflation แล้วเนี่ย อัตรา inflation หรืออัตราเงินเฟ้อไม่ได้ต่างจากเดิมเนี่ยแต่นโยบายที่เขาจะ stimulus สมมุติตัดเรื่องประเด็นอัตราเงินเฟ้อออกไปคืนนี้นะถ้าเขาประกาศกระตุ้นเศรษฐกิจต่อทำ คิว อี ต่อค่าเงินยุโรปไม่อ่อนเลยครับอ่อนสิครับแล้วอะไรแข็ง ยู เอส ดอลลาร์แข็งพอ ยู เอส ดอลลาร์แข็งอันนี้ทองลงได้นะครับ อย่านึกว่าตัวไอตัว อัตราเงินเฟ้อไม่ไปไหนแล้วเนี่ย ยู เอส ดอลลาร์จะร่วงอย่างเดียวนะไม่ใช่นะครับ นโยบายทางด้านการเงินมันต้องรอฟังแถลงหมดว่าเขาจะทำอะไรบ้างกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่กระตุ้น นะกระตุ้นเศรษฐกิจ ตลาดหุ้นก็ไปต่อคุณผู้ชมลองนึกดูฮะ คุณผู้ชมอยากให้ตลาดหุ้นพังหรือเปล่าล่ะก็เปล่าถูกไหม อย่างที่เรียนไปนะครับ เกมของนะช่วงนี้ที่มันเจอ crisis จากเจ้าไวรัสโควิด สิบเก้า เนี่ยมันเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยทั่วโลกไม่ใช่ของสหรัฐ เหมือนเดิมนะครับใครพังก่อนแพ้ครับ ใครพังก่อนเนี่ยแพ้เลยนะเที่ยวนี้นะครับแทบจะโดนกลืนเลยแหละ จีนก็รออยู่แล้วหุ้นตัวไหนพังๆถูกๆเนี่ยนะครับเรียบร้อยแน่นอนเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ทำอย่างนี้เขาก็มองออกนะทั้งโลกเห็นไหม ก็ให้ตลาดหุ้นพังไม่ได้แต่พอพังไม่ได้คุณพิมพ์พิมพ์เงินอัตราเงินเฟ้อก็ขึ้นแล้วคุณมาเล่นกับคำพูดแค่นั้นเองว่าอัตรางานอัตราเงินเฟ้อนู่นนี่นั่นนะถ้าเรามองภาพรวมนะ สมมุติว่าเราก็ไม่ได้มีความรู้เกี่ยวกับการการคำนวณอัตราเงินเฟ้อนะ จริงๆเขาพยายามที่จะมาบาลีอ่ะเลี่ยงบาลีใช่เออเขาจะพยายามเลี่ยงบาลีก็อย่าไปสนใจมันมากไม่มีหรอก average เงินเฟ้ออัตรา มันเฟ้อครับ เห็นไหมครับมันเฟ้อพอเฟ้อแล้วเบื้องหลังคืออะไรคือทองที่มันดีอยู่ไง ผมถึงบอกว่าอ่าโอเคถ้าต้นทุนคุณสูง นะครับรอวันที่ออกได้ติดอยู่แถวๆนี้รอวันที่ออกได้เดี๋ยวก็มา ทองแท่งไม่จำเป็นไม่ต้องขายไม่ขาดทุนอ่าไม่จำเป็นที่ต้องขายขาดทุนนะ เดี๋ยวก็ออกได้ นะครับส่วนในมุม trading เก่งแล้วมีความชำนาญแล้วติดอยู่สูง แล้วจะบอกว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวขายแล้วมาเล่นใหม่ตรงนี้ให้มันเผยตัวก่อนเถอะครับ นะครับก่อนที่จะเป็นมุม trading จะมาให้มันเผยตัวนู่นแหละเผยตัวเมื่อไหร่นู่นน่ะ หลังเลือกตั้งครับพฤศจิกานู่นแหละครับกว่าที่จะรู้เรื่องกัน นะครับถ้าคุณได้คุณโจไบเดนมาตลาดหุ้นไม่ไม่ลงแย่เลยฮะลงทองก็ขึ้นเฉยๆเลยเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณขายขาดทุนลงมาก่อนแล้วจะเหลืออะไรอ่ะ ถูกไหมมันลงอีกไง นั้นแทนที่นะสมมุติตลาดหุ้นลงแล้วคุณติดดอยลงมาให้มันลงให้สุดก่อนก็ได้ครับมันลงอีกไงคุณไปซื้อของถูกข้างล่างไม่ดีกว่าเหรอ อาจจะดูขาดทุนเยอะนะสำหรับคนที่เข้าใจประเด็นนี้นะมีบางท่านเนี่ยก็บอกว่าขายก่อนแล้วออกมาเริ่มต้นใหม่ดีไหมอะไรให้มันลงให้สุดก่อนสิครับให้มันพักฐานก่อนสิแล้วคุณก็ไปซื้อข้างล่างก่อนสำหรับมุม trading นะแต่ท่านที่ฟังตรงนี้แล้วเป็นมือใหม่ๆหรือยังไม่เข้าใจไม่ต้องฟังนะครับ ใช้กลยุทธ์เดิม ไม่ขายไม่ขาดทุนถือต่อได้ภาวะเศรษฐกิจตอนนี้มันแย่ต่างๆทั่วโลกมันรอแค่ เงินทุนมันเคลื่อนย้ายมาที่ทองเบื้องต้นเนี่ยที่เขาไม่ซื้อเพราะว่าเห็นว่าแพงแต่ถ้าทั้งโลกกวาดตาไปทั้งตลาดกวาดไปแล้วนี่ไม่มีอะไรดี ไอ้ที่ว่าแพงคนก็แย่งซื้อครับเดี๋ยวราคามันก็ขึ้น นะครับโดยสรุปภาพรวมทองขึ้นมาเมื่อคืนเนี่ยนะครับเกิดจาก ยู เอส ดอลลาร์ที่อ่อนค่า ยู เอส ดอลลาร์ที่อ่อนค่าเนี่ยเกิดจากเงินปอนด์ของอังกฤษนะครับที่แข็งค่าแต่ไม่ใช่การแข็งค่าแบบว่ามีปัจจัยพื้นฐานเข้ามารับมันเป็นเรื่องการค้าการขายราคาถูกเข้าไปซื้อเพื่อไปเก็งขายในอนาคตเพราะว่า Brexit ยังคงเป็นปัจจัยพื้นฐานหลัก ที่ตอนนี้ยังตกลงกันไม่ได้ ซึ่งวันนี้มีปัจจัยที่สำคัญมากกว่าคือการประชุมธนาคารกลางแห่งชาติยุโรปออกหน้าไหนจะเป็นยังไงต่อ เดี๋ยววิเคราะห์กันต่อนะครับในช่วงสายนะสิบเอ็ด สิบโมง สิบเอ็ดโมงแล้วก็ช่วงเย็นๆนะครับสี่บ่ายสี่โมงห้าโมงเย็นสองคลิปที่จะตามมาหลังจากนี้ ช่วงนี้หมดเวลาลงแล้วครับ ต้องลาคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านกันไปก่อนและกลับมาพบกันใหม่หลังจากนี้ สวัสดี